สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
หลังจากอยู่ในสภาวะสงครามมายาวนานถึง10 ปี พวกชาวบ้านก็ทนไม่ไหวลุกฮือต่อต้าน เกิดเป็นกลุ่มกบฏ มากมายหลายๆกลุ่ม แล้วก็มีภัยพิบัติทางธรรมชาติ มีสึนามิขึ้นฝั่งมาทางทิศตะวันออก คนที่โดนเต็มๆคือ ราชาถ่อมตนกับราชาความรัก ที่กำลังตีกันอยู่ โดนสึนามินี้เข้าไปโคม เจ็บไปหลายคน แล้วก็มี ชายผู้หนึ่ง อ้างตนว่าเขาคือทายาทคนสุดท้ายของราชาพอประมาณ ชูธงเหลืองขึ้นมาที่เทือกเขา แห่งหนึ่ง ซึ่งมีอยู่แค่เทือกเขาเดียวที่สูง ว่าที่อื่นนั้น เนินสูงไม่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วเป็นที่ราบ เขาได้รวบรวมชาวบ้าน ที่เคยเป็นชาวบ้านที่เคยอยู่ใน ความดูแลของราชาพอประมาณ พร้อมวางแผนที่จะลงไป โจมตี เกิดกลุ่มกบฏ แทบทุกหัวเมือง สงครามยืดเยื้อ ส่วนผู้ที่อ้างตนว่าเป็น ทายาทของ ราชาพอประมาณนั้น เขาได้โชว์ สลักวงตระกูลให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็ ไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่ แต่ว่า ด้วยสุนทรพจน์ของเขา ว่าบ้านเมืองไม่สงบสุข เช่นนี้เราควรรวมพลังกัน สุดท้ายพวกเราก็เป็นชาว อับราฮัมด้วยกัน ก็คือเป็นจักรวรรดิฮามันอับราฮัม ที่รวมทั้งทวีป ด้วยกัน เพราะงั้นมากับข้าเถอะไปด้วยกัน พร้อมชูธงเหลืองไป หลังจากความเสียหายของสึนามิ สองลูกติดต่อกัน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็สร้างความเสียหาย แล้วก็กลุ่มกบฏ มากๆหลายตา ส่วนเด็กและผู้ใหญ่คนแก่ชนชราผู้หญิง แม้แต่ผู้หญิงยังเข้าร่วมสนามรบ เพราะว่า ผัวไปรบแล้วไม่กลับมาทิ้งให้อยู่บ้านเหงาคนเดียว แล้วไม่ได้ผู้หญิงเลยบอกไปรบด้วยกันดีกว่า ไปตายๆกันทั้งคู่เนี่ยแหละ อยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำ แล้วสงครามก็ยืดเยื้อ แทบทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในสงคราม ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่คนแก่ ผู้หญิง สตรีมีครรภ์ ก็ไป